ราคาทองคำยังคงขยับขึ้นทำนิวไฮอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ในช่วงของวันศุกร์ก็มีการประกาศตัวเลขของฝั่งสหรัฐออกมาเกี่ยวกับตัวเลขภาคแรงงานนะครับ ในส่วนของตัว Non Farm เองแม้ออกมาจะออกมาดีกว่าที่คาดการไว้นะครับ แต่กลายเป็นว่ามีการปรับปรุงตัวเลขนะครับ จากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ 353,000 นะครับ มีการปรับปรุงว่าการประกาศครั้งที่แล้วตัวเลขจริงจะอยู่แค่ 229,000 ก็ดูจะส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของตลาดนะครับ ขณะที่อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเลขสำคัญคือตัวเลขอัตราการว่างงานนะครับกลับออกมาสูงขึ้นนะครับจาก 3.7 เป็น 3.9% นะครับ ตรงนี้ก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำในช่วงของวันนั้นนะครับ ขยับปรับตัวสูงขึ้นทันทีนะครับ โดยขึ้นไปทำไฮแถวๆกรอบบริเวณ 2,194.95 เหรียญนะครับ ก่อนที่จะเริ่มมีแรงเทขายกลับลงมา แล้วก็มาอยู่แถวกรอบบริเวณ 2,180 เหรียญในช่วงเช้าวันนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ราคาทองคำยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยตอนนี้ทองคำจะมีกรอบแนวต้านที่ไฮเดิมบริเวณ 2,195 แล้วก็ถัดไปอยู่ที่บริเวณ 2,207 เหรียญโดยประมาณนะครับ ขณะที่กรอบแนวรับนะครับก็อยู่แถวกรอบบริเวณ 2,175 นะครับ แล้วก็แนวบริเวณ 2,165 ตามลำดับนะครับ ยังไงก็ตามช่วงนี้ราคาทองคำยังถืออยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับ ใครที่จะเทรดลักษณะของการ short หรือเล่นขาลงลงมานะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งดูจังหวะของการย่อซื้อในช่วงนี้น่าจะดีกว่าครับผม